นางสาวกวนโซเฟีย ลอ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบีติง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3
ค่ะใน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียนและการคิดนั้นนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่จะต้องร่วมกันแก้ไขอย่างเร่งด่วน สถานศึกษา นะคะต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะตั้งแต่มานะคะคือปี 62 ก็ได้ วางแผนสำรวจสภาพพื้นฐานการอ่านการเขียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน นะคะ แล้วก็ได้ประชุมครู วิเคราะห์ผลร่วมกันวางแผนการพัฒนา นะคะ ลงมือทำนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นนะคะเพราะว่าถ้านักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วก็คิด ไม่เป็นเนี่ย นะคะก็จะส่งผลต่อ การเรียนส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนั่นเองนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมครูมุสลิมสามะอาลีตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ เป็นหัวหน้าวิชาการโรงเรียนบ้านบีติงนะครับ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียน ให้แก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของโรงเรียนบ้านบีติงนะครับ ที่มาของโครงการนี้นะครับ เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาโรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 นะครับทำให้นักเรียนเกิดภาวะความรู้ถดถอยนะครับ learning loss นะครับ ทางเราเลยได้คิดนวัตกรรมขึ้นมานะครับ โดยสร้างนวัตกรรม LOVEBT MODEL นะครับ แก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้ ของโรงเรียนของเรานะครับ แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มนะครับ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการแก้ไขปัญหาของนักเรียนแต่ละระดับนะครับ เราก็ได้ทำการคัดกรองนักเรียนทั้ง 5 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มกำลังพัฒนา กลุ่มที่ 2 กลุ่มปานกลาง กลุ่มที่ 3 กลุ่มดี กลุ่มที่ 4 กลุ่มดีเลิศนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 5 กลุ่ม ดีเยี่ยมนะครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เน้นการสอนให้รู้จักพยัญชนะ สระและตัวกลางและเน้นการ ทำพื้นฐานการผสมคำ และคำยากที่ ง่ายๆให้นักเรียนสามารถรู้และรู้จักและสามารถเขียนได้
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมชื่อนายอานันต์วิรพัฒน์ดากรเป็นครูโรงเรียนบ้านบีติงนะครับซึ่งเทอมนี้เองนะครับก็ผมได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในกิจกรรมการอ่านเขียนคิดนะครับซึ่งผมเองนะครับก็รับผิดชอบในกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มระดับปานกลางซึ่งระดับปานกลางนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ แม่กอกานะครับแล้วก็มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับการอ่านเขียนคิดนี้นะครับผมว่าเป็นทักษะที่สำคัญนะครับที่นักเรียนทุกคนนะครับที่จะต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่าเป็นทักษะพื้นฐานนะครับที่ต้องไปเรียนในวิชาอื่นๆนะครับแล้วก็จากที่ผมนะครับก็ได้สอนที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่านักเรียนนะครับก็มีการพัฒนาตนเองขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่านการเขียนหรือการใช้สื่อสารนะครับในชีวิตประจำวันนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับครับ
คิดระดับที่ 3 ระดับดี โดยระดับที่ 3 จะเน้นการผันวรรณยุกต์คำที่มีตัวสะกด สระเปลี่ยนรูปพัฒนาทักษะทางภาษาไทย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการสื่อสารที่เพิ่มมากขึ้น โดยในการสอนครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งให้นักเรียนทุกๆคนสามารถอ่านออกเขียนได้ยิ่งขึ้น และจะพยายามให้เต็มที่กับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ขอบคุณค่ะ
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวอาราฮัมแมดอลอครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมการอ่านเขียนคิดกลุ่มดีเลิศนักเรียนกลุ่มนี้เป็นนักเรียนที่สามารถอ่านออกเขียนได้ นักเรียนกลุ่มนี้จะเน้นการอ่าน การฝึกอ่านเขียน การฝึกอ่านคำควบกล้ำอักษรนำแล้วก็อ่านจับใจความสำคัญ จะเน้นการเขียนสื่อความ นอกจากนี้แล้วครูจะนำบทความจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็จากหนังสืออื่นๆมาเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการอ่านคิดที่ดีขึ้นต่อไปขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมนายมุสลิมสามะอาลี พร้อมด้วยนางสาวกวนโซเฟียลอ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบีติง เป็นครูรับผิดชอบกลุ่มที่ 5 ระดับดีเยี่ยม เป็นนักเรียนกลุ่มที่มีความสามารถในการอ่านคล่อง จับใจความได้ และสื่อความเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านบีติง หวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมการอ่านเขียนคิดของโรงเรียนของเรา สามารถไปใช้แก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนในทุกรายวิชา และช่วยให้นักเรียน อ่านเขียนภาษาไทยได้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุชฮาฟิซาเจเละชั้นป .3 จากการที่ได้เรียนการอ่านการเขียนทำให้หนูสามารถอ่านหนังสือได้ พอครูให้หนูเขียน หนูก็สามารถเขียนได้ ซึ่งจากเดิม หนูเขียนไม่เป็นเลย ตอนนี้หนูเขียนได้แล้ว ตอนนี้หนูชอบเรียนการอ่านการเขียนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิมุสตีบากา เรียนอยู่ชั้นป.5 โรงเรียนบ้านบีติง จากการที่ได้เรียนการอ่านการเขียนทำให้หนูรักการอ่านการเขียนมาก และได้อ่านหนังสือที่หลากหลาย เช่น การอ่านหนังสือการ์ตูน อ่านกลอน ส่วนด้านการเขียน หนูสามารถเขียนคำต่างๆให้เพื่อนๆอ่านได้ หนูรู้สึกดีใจที่โรงเรียนบ้านบีติงได้จัดกิจกรรม การอ่านเก่งคิด หนูรักโรงเรียนบ้านบีติงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ